ตามมาด้วยแกนนำคุณถาวรเสนเนียม
เป็นผู้ประกาศกฎอัยการศึก และเป็นผู้ใช้อำนาจตามกฎหมายว่าด้วยกฎอัยการศึก ท่านได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ เชิญฝ่ายต่างๆไปร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วจึงจะไปเลือกตั้ง จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่บังคับ ทำได้6 เดือน8 เดือน12 เดือน18 เดือน เชิญเอาไว้เสร็จก็แล้วกัน ทำให้เรียบร้อยก็แล้วกันแล้วไปเลือกตั้ง ที่ได้นัดหมายกันไว้แล้วที่ตั้งใจแล้ว ว่าจะมาต่อสู้ร่วมกับเรานั้น ให้มารวมตัวกันที่ถนนราชดำเนินตลอดสายแทนที่จะไปถนนสุขุมวิทเลิกที่สุขุมวิทมารวมที่นี่โปรดช่วยกรุณาอธิบายพี่น้องประชาชนเหล่านั้นด้วยการมติจากที่ประชุมนี้เพื่อไปปฏิบัติการต่อในการเจรจากับเขาตอนบ่าย2 โมง
พี่น้องฟังให้ดีนะครับ วันพรุ่งนี้